ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่น้องมาเที่ยว เยี่ยมชมวัดครับเล่งเนยยี่2ครับ ไป จะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับผม
ครับวัดเล่งเน่ยยี่2นี่อยู่อำเภอบางบัวทองครับ ถนนบางกรวยไส้น้อยนะครับใกล้ๆตลาดบางบัวทองนั่นแหละครับผม พี่น้องอยู่กรุงเทพและปริมณฑลครับอยากไปทำบุญวัดเนาะต่างจังหวัดกะไกลเวลาหน่อยยังสิก็ให้มาวัด กรุงเทพว่าวัดในเมืองนี่แหละครับแถวจังหวัดนนท์กรุงเทพปริมณฑลครับมาง่ายทำง่ายครับ เอาจุดแรกเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้มารับถุงใส่เกิบซะก่อนพี่น้องผู้ลางคนย่านเกิบเสีย ที่จริงรองเท้าก็บ่ได้หายหรอกครับแต่ผู้เฒ่าเริ่มสิหลงบางท่านนะครับขึ้นบันไดทางหนึ่งแล้วไปลงบันไดทางหนึ่งครับบัดที่นี่หลงทางเกิบครับผมหาบ่พ้อเพราะว่าเกิบหาย <laughs> ครับห้องน้ำบริการสะอาดสะอ้านครับผมนะฮะใต้ร่มไม้ มีม้านางสลักหินอ่อนครับ เอาพาพี่น้องเก็บบรรยากาศสักวันครับผม ทางด้านล่างครับสวยงามครับ ครับสวยงามเบิกบานตระการตาพี่น้องนะครับนี่มองขึ้นไปทั้งชั้นสองนะครับสีสันเพิ่นเฮ็ดงามครับวัด สไตล์จีนครับวัดไทยเสื้อสายจีนเนาะ อันนี้เขาเลาะเมื่อยแล้วพี่น้องก็มานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม มาหินอ่อนสลักครับนั่งครับพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม ศาลาใต้อาคารด้านล่างนี่ก็มีตู้ บริจาคน้ำเย็นพร้อมครับผมเอา สำหรับ มีไว้แจกครับผู้ใดคอแห้งครับเอาบ่าวถนอมก่อนสิพาพี่น้องไปต่อบรรยายต่อ จิบน้ำจากแก้วก่อนครับผม ก็มีจุดรับบริจาคปัจจัยเพื่อซื้อข้าวสารอาหารแห้ง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทั้งหลายนะครับ ให้เฮาในอยู่เย็นเป็นสุขทำมาขายค้าขายขึ้นเจริญรุ่งเรืองครับผมนี่ก็คือป้ายรับสมัครครับผู้ซึ่งให้ลูกหลานมาบวชเป็นสามเณรครับได้เรียนศึกษาต่อนะครับบ่ว่าสิเป็นม.ต้นม.ปลายมัธยมเอกโทตรีนะครับพ่อแม่สิบ่ได้ลำบากยุ่งยากเนาะนี่ก็คือป้ายผู้จะทำบุญงานทิ้งกระจาดครับวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ 26-27 สิงหาเด้อเป็นงานประจำปีเพิ่นผู้สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับผมรายละเอียดก็สอบถามได้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเที่ยวครับ ครับพี่น้องมีลูกหลานชายครับมีความประสงค์อยากให้ลูกหลานมาบวชเฮียนเขียนอ่านครับเดี๋ยวมาทำบุญวัดเที่ยววัดแล้วก็สอบถามรายละเอียดเบิ่งเด้อก็สิบ่ได้ลำบากพ่อแม่ปานใดครับผม ครับนี่ก็คือภาพจำลองของวัดครับติดอยู่ข้างฝาผนังให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆเนาะ ครับขึ้นมาชั้น2ฝากดวงปีส่งครับ สวดเสริมสิริมงคลนะครับ เอามาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดใส่ผ้าแดงครับก็นำไปผูกใส่ดามตีระฆังนี่ละนะครับกะละระฆัง3เทือ นะครับสิได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ นี่กระตู้บริจาคปัจจัยครับตามกำลังศรัทธาครับพี่น้อง เขียนชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดครับก็นำผ้าแดงไปผูกใส่สายระฆังนะฮะเพื่อเสริมสิริมงคลครับ ลั่นระฆังจัก3เทือครับ
ถ้าสวยเอี้ยตัวหนังสือขาวนะฮะของท่านนะฮะ
เขียนชื่อว่าเดือนปีเกิดนะครับลงใส่นั่นละ ขันบูชานั่นละครับแล้วก็อธิษฐานนะครับผมให้เทพเจ้านะฮะ ส่งเสริมอายุเย็นเป็นสุขครับสวดตามคำบอกนั่นละครับตามไอ้มอนิเตอร์เพิ่นนั่นละบอกนะฮะสิริเป็นสิริมงคลนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับลมเย็นเป็นสุขธรรมะค้าขายขึ้น ย้อนใบเสริมดวงบารมีลงกล่องนะครับเทพเจ้าจะได้รับรู้ให้อยู่เย็นเป็นสุข ครับนี่ก็เป็นภาพแกะสลักครับข้างบันไดขึ้นชั้น3นะครับเพื่อเดินทางขึ้นไปไหว้พระอีกนะครับชั้น3เนี่ยก็มีตู้บริจาคทำบุญครับเอา นะครับมีกำลังส่ำไหนก็บริจาคส่ำนั่นแหละพี่น้องนะฮะ ครับบูชาธูปเทียนมาไหว้อธิษฐานจิตครับผมให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับจะสิบนบานศาลกล่าวแล้วแต่ความประสงค์ของท่านแต่ละท่านนะครับผมก็มีคำภาวา สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานนางอธิษฐานจิตนะครับให้นิ่งจักนาทีแล้วแต่ความประสงค์ของท่านสิขอพรแบบใดครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ที่มองเห็นนั่นคืออาคารเรียนของสามเณรครับที่เขามาบรรพชาเพื่อศึกษาหาความรู้ในวันข้างหน้าครับผม ครับบ่าวหนอมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับมื้อนี้อาจจะศึกษาข้อมูล บ่ละเอียดปานใดนะครับครับพี่น้องอยากรู้รายละเอียดกว่าผมพี่น้องก็มาศึกษาเองนะครับมาทำบุญนะครับมีหยังข้อมูลก็ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ อยากนำลูกนำหลานมาบรรพชา บวชสามเณรบวชเรียนเขียนอ่านนะครับกะพี่น้องก็มาศึกษาโดยตัวเองเด้อมาสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับหลักเกณฑ์เพิ่นเฮ็ดจังใดเอาจังใดนะฮะ วัดเล่งเนยยี่2อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นะครับสำหรับคลิปนี้บกพร่องสิ่งใดนะครับบ่าวหนอมต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ ใกล้สิเข้าพรรษาบ่าวหนอมก็นำบุญมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขการงานการเงินเจริญรุ่งเรือง ทำบุญไปแล้วคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ